ของเล็กของเสื่อม ปลุกของใหม่ใหญ่ด้วย Balance O Balance O Plus Massage Oil น้ำมันนวดเฉพาะจุดสำหรับคุณผู้ชาย ซึมง่าย ปลอดภัย ไม่ระคายเคืองผิว ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ 100% ที่นำเข้าจากอเมริกา American ginseng ช่วยเพิ่มให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงอวัยวะเพศมากขึ้น ในเวลาที่อวัยวะเพศแข็งตัว กระชายดำ ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดี เพิ่มความกระปรี้กระเปร่าให้ท่านชาย กวาวเครือแดง ช่วยขยายหลอดเลือด ส่งผลให้การแข็งตัวของอวัยวะเพศดีขึ้น และนานขึ้น ขิง บรรเทาอาการเหนื่อยล้าของจิตใจ โดยทำให้เกิดอาการตื่นตัว ระบบโลหิตไหลเวียนได้ดี น้ำมันมะกอก มีประสิทธิภาพในการฟื้นฟูผิว มีโครงสร้างคล้ายน้ำมันหล่อเลี้ยง น้ำมันมะพร้าว สามารถใช้ทาเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว วิตามินอ e, ีทำให้โครงสร้างน้ำมันแข็งแรง และเร่งการสร้างเอนไซม์ในผิว ขยายขนาดยืดระยะเวลาการใช้งานเพิ่มประสิทธิภาพทางเพศ เช็คความมั่นใจ ด้วยรีวิวจากผู้ใช้จริงทั่วประเทศ
ทุกคนเรามีอะไรจะมาบอกครับ ช่วงนี้ก็จะเห็นกันตุงๆหน่อยนะครับ ใน Facebook หรือรูปต่างๆ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ พอดีมีตัวช่วย
Balance O Plus Massage Oil ตัวเนี้ยครับ ใช้ถูนวดเท่านั้นครับ จากงูเล็กกลายเป็นงูใหญ่
ขนาดผมนะครับจาก 49 เป็น 52 อะไรพวกนี้นะครับ ทุกวันนี้นะครับก็ประมาณ 56 แล้วนะครับ
แต่ก่อนอ่ะ ก็คือควยดำอ่ะ แต่พอใช้ตัวเนี้ย ขาว หน้าดูดอ่ะ หน้าโมบอ่ะ หน้า อะไรอย่างเงี้ย
นี่เลยครับ Balance O Plus Massage Oil ชอบตรงที่มันเป็นแค่น้ำมัน นวดใช้แค่ภายนอก ปลอดภัยดี ถึงแม้จะเป็นน้ำมันแต่ก็ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรสหนุ่มๆคนไหนที่อยากให้งูเขียวกลายเป็นอนาคอนดา ผมแนะนำเลยครับขวดเนี้ยไปหามาลอง
ผ่านมาตรฐานการรับรองจากอย.ขยายไซส์ด้วยโปรพิเศษ ซื้อ 2 กล่อง แถมฟรี 1 กล่อง จัดส่งฟรีทั่วประเทศ และบริการเก็บเงินปลายทาง